ถ้าราคาข้าวเปลือกไทยเหลือเพียงตันละ สี่พัน บาท จะเกิดอะไรขึ้น หลายคนอาจคิดว่าก็แค่ราคาตกใช่ไหม แต่ในความเป็นจริง ตัวเลขนี้ไม่ใช่เพียงราคาที่ลดลงเล็กน้อย มันคือการดิ่งลงมากกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ สำหรับชาวนาไทย ตัวเลข สี่พัน บาทต่อตัน คือการเปลี่ยนทุ่งนาจากโรงงานผลิตอาหาร ไปเป็นเครื่องจักรผลิตหนี้สินอย่างสมบูรณ์ ข้อมูลจริงชี้ว่าต้นทุนการผลิตข้าวหนึ่งตัน อยู่ที่ราว ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ถ้าขายได้เพียง สี่พัน บาท ก็หมายถึงการขาดทุนทันที หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อตัน และยิ่งปลูกมาก ยิ่งขาดทุนมาก นี่คือจุดแตกหักแรกที่รุนแรงที่สุด ชาวนาที่ทุ่มแรงทั้งปี กลับได้ผลลัพธ์เป็นหนี้ก้อนใหม่ ยิ่งทำงานมากเท่าไหร่ ยิ่งจนลงเท่านั้น ลองนึกภาพ ครอบครัวที่มีที่นาสิบไร่ ถ้าผลผลิตได้หนึ่งตันต่อไร่ เท่ากับสิบตัน รายได้ที่ควรจะได้หลักแสนบาทในปีปกติ จะหดเหลือเพียง สี่หมื่น บาท แต่ต้นทุนที่จ่ายจริงครึ่งแสน นี่ไม่ใช่แค่ไม่มีกำไร แต่คือการขาดทุนมหาศาล สิ่งที่จะตามมาทันทีคือ การกู้หนี้เพิ่ม ไม่ใช่เพื่อการลงทุน แต่เพื่อประคองชีวิตให้อยู่รอด หนี้เดิมที่เฉลี่ยครัวเรือนเกษตรกรกว่า สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท จะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนี้ข้ามรุ่น และเมื่อชำระหนี้ธกสไม่ได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น การถูกยึดที่ดินทำกิน ที่ดินซึ่งเป็นทั้งบ้าน และเป็นชีวิตจะหลุดไปอยู่ในมือเจ้าหนี้ ชาวนาจะกลายเป็นแรงงานไร้ที่ดิน ต้องเช่าที่ดินเดิมของตัวเองเพื่อทำกิน หรือไม่ก็ต้องอพยพเข้าเมืองไปทำงานค่าแรงต่ำ ผลลัพธ์คือ ชนบทไทยที่เคยเต็มไปด้วยเสียงรถเกี่ยว จะค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงที่นาร้าง และผู้สูงอายุ แต่วิกฤตไม่ได้หยุดแค่ชาวนา เพราะทุกห่วงโซ่อุปทานจะสั่นสะเทือน โรงสีข้าวคือเหยื่อรายต่อมา ลองจินตนาการ โรงสีที่เพิ่งซื้อข้าว หนึ่งหมื่น ตัน ในราคาตันละ หกพัน บาท รวม หกสิบ ล้านบาท แต่จู่ๆราคาตลาดดิ่งลงเหลือ สี่พัน บาท สต็อก หกสิบ ล้านบาท จะขาดทุนทันที ยี่สิบ ล้านบาท โรงสีจำนวนมากจะล้มละลายทันที เมื่อโรงสีไม่สามารถรับซื้อข้าวได้ ข้าวที่เกี่ยวแล้วก็จะกองเต็มยุ้งฉางของชาวนา ข้าวบางส่วนเน่าเสีย ข้าวบางส่วนไร้ตลาดรองรับ นี่คือภาวะที่เรียกว่า ตลาดหายไป และต่อมาคือผู้ส่งออก ซึ่งเคยพึ่งพาความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ข้าวไทย ก็จะสูญเสียตลาดต่างประเทศให้กับเวียดนาม และอินเดีย ลูกค้าต่างชาติไม่กล้าเสี่ยงกับประเทศที่มีระบบไม่มั่นคง ชื่อเสียงข้าวไทยที่สั่งสมมากว่าครึ่งศตวรรษ อาจพังทลายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ผลกระทบไม่ได้จบในชนบท เพราะครึ่งหนึ่งของประชากรไทยกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังมีชีวิตผูกพันกับภาคเกษตร เมื่อรายได้หายไป การใช้จ่ายในชนบท หยุดชะงัก ร้านค้าเล็กๆ ปิดตัว ระบบเศรษฐกิจท้องถิ่น หยุดหมุน เมืองเล็กหลายแห่ง อาจกลายเป็นเมืองร้าง รัฐบาลเองก็หนีไม่พ้นแรงกดดัน ต้องใช้งบประมาณมหาศาลอุ้มชาวนา เคยมีตัวเลขว่า ประกันรายได้ใช้งบกว่า แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ถ้าข้าวเหลือ สี่พัน บาทจริง งบอาจต้องใช้เกินแสนล้านบาท เงินก้อนนี้ต้องถูกดึงจากงบการศึกษา สาธารณสุข หรือโครงสร้างพื้นฐาน และอาจทำให้หนี้สาธารณะพุ่งสูงจนประเทศสั่นสะเทือน นี่ยังไม่นับแรงกดดันทางการเมือง การชุมนุม การประท้วงและความขัดแย้งระหว่างเมืองกับชนบท เพราะผู้เสียภาษีในเมืองอาจไม่พอใจที่ต้องอุ้มภาคเกษตรต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า ราคาข้าวตันละ สี่พัน บาท ไม่ใช่แค่ปัญหาของชาวนา แต่มันคือวิกฤตระดับชาติที่พัวพันทั้งเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง แล้วเราจะป้องกันไม่ให้ฝันร้ายนี้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไร คำตอบคือ ต้องแก้ที่โครงสร้าง เราต้องลดต้นทุนการผลิตผ่านเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ เช่น การใช้โดรนพ่นปุ๋ยเฉพาะจุด ระบบน้ำอัตโนมัติที่ประหยัดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการใช้ข้อมูล Big Data ช่วยวางแผนการตลาด เราต้องกระจายความเสี่ยง ไม่พึ่งพาข้าวเพียงอย่างเดียว อาจปลูกพืชหลังนา อย่างถั่ว ข้าวโพดสวีท หรือแปรรูปข้าวเป็นสินค้าเพิ่มมูลค่า เช่น ข้าวออร์แกนิก ขนมเพื่อสุขภาพ ซึ่งขายได้ราคาดีกว่าข้าวสารทั่วไป สุดท้าย เราต้องแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพียงพักหนี้หรือแจกเงิน แต่สร้างกลไกที่ทำให้ชาวนาสามารถปลดหนี้ได้จริง นี่คือบทเรียนจากคำถามสมมุติว่า ถ้าข้าวเหลือ สี่พัน บาทต่อตัน จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือ มันจะไม่ใช่แค่ตัวเลขในตาราง แต่มันคือชีวิตคนกว่าครึ่งประเทศที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย และนี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องตระหนัก เพื่อไม่ให้อนาคตของชาวนาไทย และของประเทศทั้งประเทศ ถูกผูกติดอยู่กับราคาข้าวที่พร้อมจะสั่นสะเทือนเราได้ทุกเมื่อ